สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเพจเป็ดเทศเป็ดเนื้อสมุทรปราการนะครับผมนี่นะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศนะครับผมการฟักไข่นะครับผมของแม่เป็ดนะครับนี่ นะครับผมอันนี้ก็ฟักที่เดียวกันเลยมีขูด้วยมีขูนี่อันนี้ก็อีกแม่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับไข่เต็มเลยนะครับเราฟักแบบ ธรรมชาตินะครับผมก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรเขานะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าก็ทยอย จำหน่ายไปเรื่อยๆนะครับผมก็ มี ลูกเพจนะครับก็มีการทักเข้ามาภายใน inbox นะครับ แล้วก็มีโทรมาบ้างนะครับผมก็โทรมากันเรื่อยๆอยู่นะครับก็ตอนนี้ จน จะหมดอยู่แล้วนะครับ ตอนแรกว่าเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ บางคนก็โทรมานะครับผมอยากได้ครับเราก็ปล่อยออกไปนะครับจนเหลือแค่เนี้ยนะครับผม แล้วก็จะมี ตรงนี้อีกนะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศเลยครับผมนี่ ในโอ่งก็มีนะครับ นี่นะครับผม เราให้เขาฟักแบบธรรมชาตินะครับผมนี่ ฟักแบบธรรมชาตินะครับเราไม่มีเครื่องฟักนะครับผม มันก็เลยจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็น อีกชุดหนึ่งนะครับผมที่ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวดูหน่อยนะปกติเราจะให้ ทางคุณหญิงแอนนะครับเป็นคนดูแลนี่นะครับผม นี่นะครับ นี้เราก็ให้อาหารนะครับผมเป็นอาหารเม็ดนะครับของเป็ดเล็กนะครับผม ของเบทาโกนะครับอันนี้ก็ของเป็ดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำนะครับผมนี่ อันนี้เพิ่งออกมานะครับได้ประมาณ สองอาทิตย์เอ้ยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมอาทิตย์กว่าๆนะครับ นี่นะครับออกออกมาเพียบเลยนะครับนี่แม่หนึ่งก็ประมาณสิบถึงสิบห้า ยี่สิบตัวนะครับโดยประมาณนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเคครับวันนี้ก็พามาดู บรรยากาศประมาณนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วพ่อพันธุ์นี่ เดินกุดุกกุดุกกุดุกอยู่ตัวเดียวแล้วนะครับผมโอเคนะครับถ้าใครที่สนใจเป็ดเทศนะครับผมก็ทักมาคุยกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็ดก็กำลังฟักตัวเล็กอยู่นะครับก็คาดว่าน่าจะมีขายอีกประมาณสัก เดือนเมษานู่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็รอเขา โตก่อนนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ